ขณะเดียวกันนะคะมีข่าวเศร้าเพราะว่ามีคนไทยในอียิปต์ที่ติดโควิดนะคะรวมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนแล้วก็หนึ่งในนั้นมีนักศึกษาไทยเสียชีวิตด้วยหนึ่งรายค่ะทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงไคโรนะคะได้มีการเปิดเผยผ่าน Facebook Royal Thai Embassy ไคโรว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมามีชายสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามคือเขามีอาการไม่สบายรุนแรงค่ะแล้วก็ทางสถานทูตก็ประสานกับกระทรวงสาธารณสุขสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ให้บุคคลนี้รับการรักษาที่โรงพยาบาลในวันเดียวกัน แล้วต่อมาเมื่อเช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สถานเอกอัครราชทูตก็รับแจ้งว่าบุคคลดังกล่าวนะคะ ได้เสียชีวิตลงเนื่องจากว่าปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ระบุว่าขอให้ชุมชนไทยค่ะอย่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่มีคนไทยเสียชีวิตก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันการรักษาระยะห่างการหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านให้มากที่สุดรวมทั้งควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไปยังที่สาธารณะแล้วก็หมั่นล้างมือเป็นประจำด้วยขณะเดียวกันสถานทูตก็มีการจัดเที่ยวบินพิเศษนะคะสำหรับคนไทยที่ต้องการจะกลับไทยโดยเร่งด่วนจนกว่าคนที่ต้องการกลับไทยได้เดินทางกลับครบแล้วหรือว่าจนกว่าสนามบินเปิดให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์ค่ะ ซึ่งสถิติการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนเมื่อวานนี้นะคะทางสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่น กว่าค่ะทีนี้อีกข่าวหนึ่งที่ปรากฏบนโลกสังคมออนไลน์นะคะจากกรณีที่มีพระไทยที่ลาสเวกัสติดโควิด สิบเก้า ซึ่งสถานทูตเองก็มีการชี้แจงแล้วก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ